ไหว้พระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เตรียมตั้งขบวน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
และประเพณีที่ยิ่งใหญ่นี้
ได้มอบหมายให้กับผม นายวิสุทธิ์ ประกอบ
รับเทียนมงคลแล้ว ต่อไฟจาก
นะครับ มีมายาวนาน ไม่ใช่แค่เราตามผังของดาวแบบโบราณประเพณี เป็นแห่งเดียวที่อาจารย์รูนชาวเวียดนามที่อยู่ในเมืองไทย เลี้ยง อีกปุง โอมมณีแปะมีหุง เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเราเองนะครับ ข้าพเจ้า เข็มแซบสอนคณาจรหลิ่งเต็กเฮียงหม่อมตักสี สมเด็จพระนุตตรธรรมมารดา พระมาร กิ่งดินธาตุไม้ จัดโปรดปกปักรักษา คุ้มครองชะตาของ
เฮง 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 รวย รวย รวย
ด้วยนะครับ ห้วงเวลาอันเป็นสิริมงคลอย่างนี้นะครับ